พี่น้อง <laughs> แนมมาแต่ข้างบนเนี่ยมาเห็นอันนี้ขาวๆ เลยสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนี่ โมกป่าพี่น้องนี่ล่ะคือเอิ้นโมกป่า หันหน้าเข้ามาหาเพิ่นจะมีกลิ่นหอมมาก หาบ่มีแล้ว นะตอนนี้นะ หาไม่เจอแล้วนะคะ โอ้ นี่หมาก บ่เห็นในเพิ่นเนาะบ่ได้เอาในเพิ่นไปกะ หักงาตายเพิ่นออกก่อน เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ ขาวสวย หาเบิ่งบ่มีแล้วเด้อ อยู่ในแถวใดเพิ่นก็ขุดถิ่มหมดแล้ว เดี๋ยวสิให้ลุงพามาขุดเอา เอาไปปลูกไว้อยู่เฮือน ไม่มีแล้วนะคะ หาบ่มีแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ตอนนี้ หาหาเบิ่งยากแล้ว เป็นโมกป่าตัวนี้เพิ่นเอิ้นโมกป่าแม่นบ่ บ่มั่นใจ แม่นอยู่นะคิดว่า แต่กี้เพิ่นจะมีอยู่น้ำน้ำป่าน้ำคันแท่หน้าหลาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นแล้วพี่น้อง ไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะคะ นี่ แนมลงมาแต่ข้างบนพูน แนมลงมาแต่ข้างบนพูนพูน แนมมาเห็นเพิ่นขาวๆ แล้วว่าแม่นแท้แล้วว่าซั่นดอก ก็ เลยขี่รถลงมาก็เลยให้ลุงแล้วจอดลงแม่นอีหลีนะ สวยไหม สวยไหมเพื่อนๆ หาเบิ่งบ่มีแล้วเด้อตอนนี้ สมัยนี้ แทบจะไม่เหลือให้ดูแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ไสเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาใส่หมดเพิ่นก็ขุดถิ่มหมดแล้วเนาะพี่น้อง จะบ่ค่อยเห็นต้นน้อยเพิ่นแล้วนะ เนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะคะต้นเล็กๆ สวยไหมเพื่อนๆสวยเนาะ เพิ่นจะมีกลิ่นหอมน้ำนะนี่มีกลิ่นหอมน้ำ จะเอาไปปลูกใส่กระถางไว้ไว้ดู โอ้ สวย มุมนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย สวยไหมเพื่อนๆจ๋าสวยไหมคะ เห็นดอกไม้ป่า กระทายมาให้เบิ่ง <laughs> สิว่าบ่เคยเห็นบ่มันสิว่าใดเคยอยู่พี่น้องจ๋าแต่ว่าเพิ่นน่ะหายากแล้วนะซุมื้อนี้ ถ้าบ่หาไปปลูกไว้นำบ้านนำเรือนเพิ่นก็แทบจะบ่มีให้เบิ่งแล้วนะ ของทุกอย่างที่อยู่ในป่าแม่นอยู่ อาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องไปเห็นอันหยังแปลกๆหายากก็สิเอามาให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง พ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย